หน่อยปกติรีวิวบ้านเขาก็จะพาไปดูเออตรงนี้ตรงนี้สวยแบบนั้นสไตล์นั้นสไตล์นี้แต่บ้านหลังนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านของคนถึงฆาตและหมดอายุขัย
ใช่ ว้าย
ว่าแต่สภาพจะเป็นยังไงติดตามในช่วงสะกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม
รีวิวบ้านสำหรับคนถึงฆาตและหมดอายุขัย อยากได้หลังไหนจับจองกันได้เลย หลังแรกสไตล์คลาสสิกเน้นการตกแต่งที่หรูหราและอลังการ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางสะดวกสบาย วิญญาณมากมายต่างต้องการจะครอบครอง สไตล์บ้านน็อกดาวน์เหมาะกับครอบครัวเล็ก ๆ และวิญญาณที่มีงบประมาณจำกัด แต่ข้อจำกัดคืออายุการใช้งานจะไม่ยาวนานมาก ถ้ามีแผนว่าจะยังไม่รีบไปเกิดใหม่ ไม่แนะนำให้ใช้บ้านสไตล์นี้นะครับ
อ่าคุณทั้งสองท่านชอบสไตล์ไหนคะ
รีวิว
อ่าเออยังยัง
เออ
เอาแบบ
ไม่รีบใช้ยังยัง
งบผมน้อยเอาแบบเป็นนอร์ดิกก็ได้
นะ <laughs> อาจารย์ให้เขาด้วยนะ
นอร์ดิก
เอานอร์ดิกนอร์ดิกหลังคาจั่ว
อ๋อชอบแบบมินิมอลแบบอยู่สบายๆนะคะ
เอ้ยไม่เอายังไม่เอา
อ๋อแต่ยังไม่รีบใช้เนาะ
เออ
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
เออแต่แต่จองไว้ก่อนก็ได้ว่างั้น
อันนี้ไงงบจำจำกัดเป็นน็อกดาวน์
เป็นแบบเพิงเพิงแนวสไตล์
น็อกดาวน์
เอ้
ตั้งแคมป์
ย
เอ้าคุณผู้ชมค่ะนี่คือการรีวิวบ้านบ้านใช้ตอนไหนนะ
ตอนตาย
หลังจากเผาแล้วอะค่ะ
พูดง่ายๆตอนตาย
เป็น
ตอนตอนหลังความตายเนาะ
เป็นเถ้ากระดูกแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เออ
เอาเป็นการรีวิวบ้านนะคะของดร.ตู่อ่ะขออนุญาตเอ่อขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะแต่เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษไงดร.ตู่นะออกมารีวิวบ้านสำหรับคนถึงฆาตและหมดอายุขัยหรือศาลบ้างสถูปบ้าง
เออ
มันไม่ใช่คำว่าบ้านนะ
จริงๆ TikTok TikTok แกทำหลายเรื่องนะคุณสุภัสรา
ค่ะ
อ่ะ
แกจะรีวิวแบบนี้หลายสิ่งหลายอย่างสนุก
เออ
ก็มีแบบ
สนุกอ่ะ
character ชัดเจนแล้วก็ลีลานำเสนอด้วยสนุกสนานน่าติดตาม
เออ ก็ดูให้ให้คุณผู้ชมดูขำๆ
เออ
ใช่
อย่าอย่าเพิ่งไปจองกันก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องรีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคนไหนชอบแบบไหนก็เก็บไว้ในใจนะ
เออ
แล้วตอนจังหวะสุดท้ายแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้
ก็บอกญาติเอาไว้เอาแบบนี้
เอาส่วนคนไหนที่อย่างที่บอกแหละงบประมาณมันก็แตกต่างกันไปความชอบก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ให้คุณผู้ชมย้ำนะว่าดูแบบสนุกสนุกละกันนะ
เนาะ
ค่ะ
เป็นสไตล์เป็นสไตล์ส่วนตัวของเขาในการรีวิวหยิบยกสิ่งที่อาจจะเป็นชีวิตหลังความตายที่หลายคนเศร้า
เออ
มาทำให้เราเออมันใกล้ชีวิตเรามากขึ้น
อืม
เออหรือจะได้เห็นวิถีนะคะของคนในแต่ละพื้นที่ลักษณะสถาปัตยกรรมการออกแบบเจดงเจดีย์หรือศาลพระภูมิแบบนี้
นะ อ่า อ่า
หลากหลายมากมายรูปแบบ
ให้ดูสีเสืออะไรก็ว่ากันไปใครชอบแบบไหน
อันนี้ให้ดูหน้าผมบ่อยๆนี่เพื่ออะไร
ให้คุณดูให้คุณผู้ชมได้ดูว่าคุณเนี่ยชอบหลังไหนมีปฏิกิริยาตอบสนองกับสิ่งไหนเป็นพิเศษ
อ่า ใช่ อ่าเขาจะได้จองไว้ให้ไง
หน้าผมอย่างนี้ยังไม่ตายนะครับ ยังไม่รีบครับ
<laughs> ไม่ไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วย
<laughs>
ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังยัง
ยังมียังมีอายุขัยอยู่
อ๋อยังมีอายุขัยอยู่
คุณยังไม่รีบตายตัด